สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับผู้ใดมีประสบการณ์นะครับ ว่า ผมควร สิเลี้ยงหยังนะครับ สิเลี้ยงกบเลี้ยงปลาบ่นะครับ ผมมี สระน้ำนะครับ ผมมีหนองสระอยู่นี่นะครับ นี่นะ ก็ อยากขอคำปรึกษานะครับ ผู้ใดมีประสบการณ์การเลี้ยง ผมสิเฮ็ด คอกไก่ข้างบน คอกไก่ข้างบนนี่บ่เนาะครับ แล้วก็ข้างล่างผมสิเลี้ยงปลา นะครับ เดี๋ยวให้ คอมเมนต์มาเลยนะครับ ว่าผมควรเลี้ยงอย่างดีนะครับนะ ผมมีสระน้ำอยู่ข้างบ้านนะครับ เป็นพวกเกษตร การเลี้ยงนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ นะ ผมจะเลี้ยงหลายอย่างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับนะ นี่ครับ ผมมีสระน้ำนะครับนะตรงนี้ผมย่างได้ โอ้นะครับ เห็นงูป่ะครับนั่น นะครับ ตัวนี้นี่ อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ไงนั่นนะครับ แวบเพิ่นมุดน้ำนะครับ ซึ่งผมว่าสิเลี้ยงปลาแต่ก็สิเฮ็ด คอกไก่ข้างบน นะครับสิเลี้ยงไก่ พันไข่นำนะครับ สิเลี้ยงปลานำ เพื่อนๆคิดว่าไหน ก็คอมเมนต์มานะครับ ว่าผมควรเลี้ยง หยังเพิ่มเติมอย่างไรนะครับนะน้องนี่สระผมนะครับ ก็สิเลี้ยง แล้วก็สิปลูกนะครับ อันนี้คือว่าผมสิเฮ็ด สิเลี้ยงปลาแล้วก็สิเอา นายปลาดุก แล้วก็เลี้ยงปลานิ่น นะครับ คิดว่านะครับเดี๋ยวผมสิรื้อนี่ออกหรือว่าบ่ต้องรื้อนะครับคอมเมนต์มาด้วยครับ ว่าสิเฮ็ดจังไดครับ แนะนำผมแน่นะครับเด้อ นะครับนะ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ผมนะครับเด้อ ให้แน่นะครับนะ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้หินผม นะครับ หมองนั่งหมองอยู่ผมก็สิเฮ็ดคอกไก่อยู่นี่นะครับ เนาะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าแนวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มา ครับ เพราะว่ามาอยู่บ้านนะครับ เฮาต้องหาแนวปลูกสร้างนะครับ เฮาต้องสร้างนะครับนะ อยู่บ้านเฮานะครับนะ ผมควรเลี้ยงหยังดีนะครับ เลี้ยงปลาดุกหรือปลานิลนะฮะ แล้วก็ผมควรสิเฮ็ดคอกไก่ใส่ หรือว่าใส่เลี้ยงหมูดีบ่นอครับ แต่ว่าเลี้ยงหมูนี่ผมคิดว่ามันย้านชาวบ้านเหม็นขี้หมูนะครับ เพราะว่าอยู่บ้านนี้บ่มีไผเลี้ยงนะครับ หมูนะครับนะ หมู่บ้านนี้ไม่มีใครเลี้ยงหมูเลยนะครับนะ มีแต่ผมเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า เออ บ่เลี้ยง อาจจะเป็นการดีนะครับ หมูนั่นนะฮะ จะเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ดีกว่าเนาะ หรือว่าจั่งใด คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามด้วยเด้อนะครับ มื้อนี้ผมขอจบคลิปตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ เดี๋ยวจั่งใดคอมเมนต์มานะครับ ผมสิตอบ แล้วก็ผมสิอ่าน อ่านแล้วสิตอบนะครับว่า เพิ่นควรให้ผมเลี้ยงจั่งใดดีนะครับนะ ควรสิจั่งใดแนะนำผมแหน่เด้อครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ แนะนำด้วยนะครับนะ เพราะว่าผมมีอันนี้นะครับ อันนี้ก็กอไผ่ผมนะครับ กอไผ่กินหน่อนะครับนะ หักไปแล้วนะครับ โดนหักไปแล้วนะครับนะ นี่ข้างบ้านนะครับ ข้างสระนะครับผมนะครับ นะครับ คอมเมนต์มานะครับเด้อว่าผมควรเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ